สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปงานซ่อมนานมากครับ เพราะงานเยอะครับ เวลาน้อยมาก ก็น่าจะต้องแบบอัปเดตต่อเนื่องแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ แต่ว่าจะ ทำคลิปก็คงจะไม่ค่อยได้ละเอียดมากครับ เพราะว่างานก็จะเป็นงานรีบทั้งนั้นเลยนะครับ เครื่อง เคยซ่อมมาแล้วนะครับ เคยซ่อมมาค่อนข้างเยอะ ลูกค้าน่าจะส่งซ่อมที่อื่นจะเห็นแล้วครับว่า มีรอย ตรงนี้ครับ รอยเป่า ซ็อกเก็ตแบตไหม้เลยนะครับ จะเคยซ่อมหรือยังไม่เคยซ่อมก็ส่งมาได้นะครับ เรารับซ่อมทุกอาการนะครับ รับสายเลยรับสาย ตัว MagSafe นะครับ จะไม่ขึ้นสถานะลักษณะเนี่ยนะครับ ที่จะเป็นที่วงจร DC in นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่บอร์ดวิวนะครับ ก็จะเริ่มต้นดูที่ J7000 นะครับ ตัวนี้จะเป็น จุดที่จ่ายไฟเข้าไปในบอร์ดนะครับ ก็จะวัดไฟก่อนครับ ไฟมาปกติอยู่นะครับโซนนี้ ส่วนนี้ 5 โวลต์ก็มานะครับ โอเค พอจะ รู้ว่าอะไรเสียนะครับผม ตัวนี้ผมจะเปลี่ยน SMC เลยนะครับ เพราะว่าไฟส่วนอื่นมานะครับ แต่เครื่องไม่ติด จากในบอร์ดเหมือนเขาเปลี่ยนมาแล้วไม่แน่ใจ แต่ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าน่าจะไม่หนีตัวนี้ครับเป็นที่ SMC เครื่องนี้จะเป็นส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวลองเทสก่อนนะครับ โอเค ติดแล้วนะครับ ดูจากการ กินกระแสของ supply นะครับ ก็คือบอร์ดติดแล้ว นะฮะ เห็นว่าตรงนี้นะไฟมาแล้วนะครับจ่ายไฟแล้วนะครับ ก็ จบงานด้วยการเปลี่ยน SMC นะครับ แล้วก็จะมาเทสก่อนนะครับ ติดแล้วนะครับ โอเคครับผม ขั้นตอนการซ่อมก็จะไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะว่าจะมีหน้าร้าน QC การใช้งานทุกอย่างนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ หลังจากที่สมบูรณ์แล้วเราก็จะถ่ายคลิป QC เพื่อส่งให้ลูกค้าก่อนทำการส่งเครื่องกลับนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อม MacBook iPad iPhone นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทาง LINE ทาง Inbox นะครับ หรือที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้นะครับ เราจะมีบริการให้คำปรึกษาก่อนนะครับ คือบางอาการก็สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ก็ไม่ต้องส่งมาซ่อมนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วนะครับ เครื่องก็ยังไม่ติดหรือยังเสียหายอยู่ก็สามารถติดต่อเราได้ส่งมาซ่อมที่เราได้นะครับ ผมรับซ่อมทั่วประเทศนะครับ ผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ